หนุ่มกรรชัยลั่นมีคนเดียวที่ไม่เคยหาผลประโยชน์จากแตงโม เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นสุดร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ หลังจากคุณแม่พนิดา คุณแม่ของแตงโมนิดา ที่ได้ออกมาพูดในรายการโหนกระแส ถึงการให้อภัยปอและโรเบิร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังให้อภัยฮิปโปเพื่อนของแตงโมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เพื่อนๆของแตงโมและในโซเชียลผิดหวังไปตามๆกัน โดยหนุ่มกรรชัยผู้ดำเนินรายการก็ได้ออกมาเผยว่าส่วนตัวก็มองประเด็นออกว่าอะไรคืออะไร เพราะฟังมาหมดติดตามมาทุกช่องทางตลอด รู้ว่าคนนี้เป็นยังไง รู้ว่าผลจะออกมายังไง แต่ก็ไม่คิดว่าจะพูดเยอะขนาดนี้ พยายามห้ามเหมือนกัน พอเบรกก็บอกแม่ใจเย็นๆ ประเด็นละเอียดอ่อนมันจะไม่ดี แต่แม่บอกไม่เป็นไร มันคือความจริง ก็เหนื่อย ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วแต่แม่เลย เรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสงสารแตงโมที่สุด เหมือนสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ มีเรื่องผลประโยชน์กันทั้งนั้น ทุกคนหาผลประโยชน์จากเรื่องของแตงโม คนเดียวที่ไม่เคยหาผลประโยชน์จากเรื่องของแตงโม ก็คือเบิร์ดแฟนแตงโม เพราะคุยกับเขาลึกเลย เขาไม่เอาด้วย เคยคุยให้มาออกรายการแล้วโคตรดี บอกเลย นี่คุยแบบไม่ตอแหลกันนะ อย่ามาปฏิเสธ ซึ่งตอนทำงานก็ยอมรับว่าทำเรื่องแตงโม มีคนดู มีเรื่องเรตติ้ง ทุกช่องก็ต้องเล่น มันเป็นคดีใหญ่ คนรอบข้างแตงโมเองก็เหมือนกัน ต้องไปถามตัวเองว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ บางคนอาจจะรู้สึกว่าแสดงความจริงใจ แต่ก็จะแฝงไปด้วยการขายของ มีผลประโยชน์หรือไม่ คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือแตงโม เรื่องนี้ไม่ต่างกับเรื่องลาลาเบล ตอนนั้นทุกอย่างก็ลาลาเบล สุดท้ายบอกเลย คิดว่าต้องคืนอะไรให้เขาดี ยังนึกไม่ออก ยังไงก็ต้องคืนอะไรให้เขา รู้สึกไม่ดีมากๆที่ทำอยู่แบบนี้ ส่วนคนที่ไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์แตงโม มีคนเดียวก็คือเบิร์ด หรืออาจจะมีบางคนที่ไม่ได้พูดถึงก็ต้องขออภัยด้วย